ลอนกระเบื้องลอนเล็กเออนะฮะกระเบื้องมุงหลังคาลอนเล็กเนี่ยมันจะออกมาเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้านะ ความกว้างของเขานะฮะห้าสิบ ห้าสิบห้าหน้ากว้างหน้ากว้างอยู่ประมาณนี้นะแล้วแต่ยี่ห้อด้วยแหละนะครับผม ก็ลองดูนะครับดังนั้นเวลาใส่ออกมามันก็จะอารมณ์จะประมาณนี้แล้วก็ตัวอ่า metal sheet อ่าสังกะสีที่พับเนี่ยในนี้ระบุเป็นสังกะสีพับตามรูปก็จะออกมาในลักษณะนี้ นะครับอันนี้มาให้น้องๆดูเนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาเขียนนะครับเดี๋ยวจะพาเขียน ในส่วนของ อ่าภาพนี้กันนะครับอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของการเขียนแบบบ้านสองชั้นนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้จะเป็นตอนสำหรับการเขียนแบบขยายเชิงชาย A สามสิบเอ็ด นะครับจริงๆ ตอนแรกเนี่ยจะไม่กะจะไม่พาเขียนในส่วนตรงนี้เพราะว่าอยากให้น้องๆลองฝึกเขียนกันแต่ว่าลองดูไปแล้วนะครับมีหลายคน อาจจะงงนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ที่มันจะอยู่ในส่วนของ หลังคาหรือว่าไอ้ตัวขยายเชิงชายเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้จะพาน้องๆเขียนนะครับพาน้องๆเขียนเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเช่นเดิมนะครับใครที่ เข้ามาชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับวิดีโอจะมีให้น้องๆได้ดูในช่องของ อ่า แคท Exclusive ด้วยแล้วก็ในส่วนของ Facebook ในเพจห้องเรียนออนไลน์นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการ นะครับ เอาวิดีโอบางบางส่วนเนี่ยมาตัดต่อนะครับผมเพื่อ จำหน่ายให้กับน้องๆที่อยากจะซื้อเก็บไว้หลังจากสอนจบคอร์สนี้ไปแล้วนะครับผมอ่ะก็เช่นเดิมนะใครที่สนใจจะสั่งคอร์สเรียนนะครับ ตามวิดีโอมีตั้งแต่ สองพันสิบหก นะครับสอนพื้นฐานนะฮะ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสอง อันนี้สอนตั้งแต่พื้นฐานเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานตัวโปรแกรมมาก่อนจะเรียนง่ายๆนะครับมีวิดีโอให้มีแบบฝึกหัดให้ทำตามมีบล็อกงานมีฟอนต์ทุกอย่างให้ในนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นคอร์สเรียนบ้านบ้านสองชั้นนะครับแล้วก็คอร์สเรียนอื่นๆนะครับมีจำหน่ายทั้งใน Shopee แล้วก็ในส่วนของ Lazada ด้วยนะครับใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมอ่ะ มาดูกันเลยจะให้ดูก่อนนะครับว่าในส่วนของ พี ดี เอฟ เนี่ย A ขีดสามหนึ่ง เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยรูปแบบที่เห็นอยู่ใน พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับ ลักษณะดูมันจะมีอยู่สอง สองภาพนะเป็นเชิงชายขยายเชิงชายแบบขยายเชิงชายหนึ่งกับแบบขยายเชิงชายสองทั้งสองตัวเนี้ยสเกลหนึ่งต่อสิบ นะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้มีรายละเอียดประมาณนี้แต่ตรงนี้ระบุนะฮะว่าหลังคามุงกระเบื้องลอนเล็ก ถ้าน้องๆไปดูแบบหลังคากระเบื้องลอนเล็กเนี่ยมันจะเป็น หน้าตาของลอนมันจะเป็นอีกลอนหนึ่ง นะครับถ้าใครได้ตามตั้งแต่การเขียนสร้างในส่วนของ Super Hatch น้องๆก็จะเห็นนะครับว่าผมได้ให้น้องๆได้ลองสร้างเป็นลวดลายแบบนี้ นะครับลวดลายแบบนี้ขึ้นมาคือ Super Hatch เนี่ยใครที่ตามตั้งแต่ รอบที่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูหนึ่ง สักหนึ่งช็อต นี่ตัวนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือตัว หน้าตานะของ ลอนกระเบื้องลอนเล็กเออนะฮะกระเบื้องมุงหลังคาลอนเล็กเนี่ยมันจะออกมาเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้านะ ความกว้างของเขาอะนะฮะห้าสิบ ห้าสิบห้าหน้ากว้างหน้ากว้างอยู่ประมาณนี้นะแล้วแต่ยี่ห้อด้วยแหละนะครับผม ก็ลองดูนะครับดังนั้นเวลาใส่มามันก็จะอารมณ์จะประมาณนี้แล้วก็ตัว metal sheet สังกะสีที่พับเนี่ยในนี้ระบุเป็นสังกะสีพับตามรูปก็จะออกมาในลักษณะนี้ นะครับอันนี้มาให้น้องๆดูเนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาเขียนนะครับเดี๋ยวจะพาเขียน ในส่วนของ อภาพนี้กันนะครับอ่ะก่อนอื่นน้องๆเปิดอะไรบ้าง นี่นะฮะ ในส่วนของไฟล์ชื่อ text and dim scale นะ dimension scale นั่นแหละอยู่ในชุดการเรียนการสอนก็มีอยู่ใครที่ ติดตามตั้งแต่คาบเรียนแรกๆนะฮะก็คงจะเห็นอยู่แล้วนะก็คงจะมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ อยากให้เทียบนะครับกับแบบ พี ดี เอฟ ที่เราแปลงจาก พี ดี เอฟ มาเป็น AutoCAD เพื่อเอามาดูเป็น detail นะมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ประมาณนี้ อันนี้แปลงออกมาแล้วนะครับ ใครที่ตามมาอยู่ก็คงจะทราบเอามาเอาเอามาเทียบเคียงแล้วก็จุดที่อยากจะได้นะก็จะเอาตัวพวกสัญลักษณ์ของสกรูมาปรับแต่งนะสัญลักษณ์ของสกรูมาปรับแต่งนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ detail รายละเอียดของตัวหนังสืออ่าก็จะประมาณนี้นะครับถัดมา อะไรอีกที่เรายังสามารถใช้ได้น้องๆจำรูปการเขียนรูปด้านได้ไหม นะครับรูปด้านเนี่ยเราก็ยังเอารูปด้านพวกนี้มาใช้งานได้เหมือนกันนะครับพวกตัวหนังสือพวกอะไรต่างๆในนี้นะฮะอันนี้ก็เปิดขึ้นมาสำรองไว้นะไม่ใช่ก็ไม่ว่าอะไรนะเอาขึ้นมาก่อน โอเคมาดูก่อนนะครับว่าเราจะเริ่มเขียนอะไรบ้างผมจะให้น้องๆดูแบบนี้ก่อนดูที่ ขยายหนึ่งก่อนขยายหนึ่งเนี่ยนะฮะ detail ของเขาจะมีประมาณนี้ส่วนสำคัญที่เป็นพระเอกเลยนะผมมองว่าเป็นพระเอกก็คือไอตัวเชอร่า หน้าตัดของไม้หน้าหน้าหน้าตัดของไม้เชอร่าเนี่ยนะครับมันก็จะประกบกันออกมาในลักษณะนี้ซึ่งจริงๆแล้วเวลามันประกบกันออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นโครงออกมาให้เห็นเลยซึ่งมันก็จะง่ายทีนี้น้องๆไปดูนะครับ คือไอ้แบบตัวเนี้ยมันจะเอาไปสร้างต่ออีกทีหนึ่งใน รูปตัด section นะครับ A ขีดสิบสี่เนี่ยนะสิบสี่ สิบห้ามันจะมีรูปตัด section อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นกัน แต่อยากให้ลองสร้างนี้ขึ้นมาก่อน ก่อนอื่นนะครับที่นี่ระบุอยู่แล้วนะครับว่าไม้เชอร่า นะฮะหน้าหกนะฮะหน้าหก สองชิ้นประกบกัน มันจะมีสองตัวนะหน้าหกกับหน้าสี่นะฮะด้านล่างจะเป็นหน้าสี่กับหน้าหก นะครับผมอ่าดูตัวแรกก่อนนะดูตัวแรกก่อนครับไม่ยาก อ่าก่อนอื่นนะฮะเราก็น้องๆดูแบบนี้นะ ผมจะเลือกใช้นะครับ layer นะก็ จะใช้ layer อะไรในการเขียนก็เอาออกมาก่อนนะครับเอาออกมาก่อนอย่างเช่น ผมจะเริ่มเขียนหลังคาเนี่ยสไตล์หลังคาเนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะสร้างเชิงชายขึ้นมาเลยก็คือสร้างใน layer นะสร้าง layer ขึ้นมาเลยแล้วก็ standby มันขึ้นมาใครที่งงอยู่กับการสร้าง layer ก็ไปย้อนดูในส่วนของ basic พื้นฐานนะอันนี้สอนไปแล้วนะครับ นะก็คือใช้เชิงชายนะครับนี่นะฮะสีตามนี้เลยผมก็ standby เชิงชายเป็น layer ใช้งานซะ นะครับสร้างเสร็จก็เขียนขึ้นมานะครับสร้างเสร็จก็ตั้งเป็น layer ใช้งานขึ้นมานะก็เริ่มเขียนกันก่อนเลยก็จะเขียนตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะ เชิงชายนะครับไปที่ อาร์ อี ซี อาร์ อี ซี ก็คือ rectangle นั่นแหละเป็นคีย์ลัดนะครับพิมพ์ D enter นะครับผมทดลองป้อนค่านะครับจุดศูนย์สองห้าก็คือหนึ่งนิ้วหน้ากว้างมันจะอยู่ความหนามันประมาณนี้นะครับความสูงก็ประมาณจุดหนึ่งห้านะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นี่นะฮะ จากนั้นก็ทำการลบเหลี่ยมลบเหลี่ยมให้มัน สวยๆหน่อยไม่มีอะไรมากมายไปที่ chamfer นะครับกด distance ป้อนค่าจุดศูนย์หนึ่ง enter จุดศูนย์หนึ่ง enter นะครับ ลองคลิกนะครับเนี่ยฮะมันจะลบเหลี่ยมออกมาลักษณะนี้ นะ โอเค copy ลงมาเลยนะฮะโดยส่วนใหญ่เองแล้วก็จะ เอาลงมา จะเรียกว่าพอ ถ้าเป็นจุดห้าเนี่ยจะอยู่ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้แต่น้องๆดูโดยรวมนะดูโดยรวมหมายถึงว่าเขาจะให้มีระยะเนี่ยมันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่เงี้ย โดยปกติก็จะประมาณนี้นะประมาณจุดสองห้านะจุดสองห้าจุดสองสี่ ก็ขยับให้มันได้นะครับตาม รายละเอียดที่เราต้องการนะครับนี่ฮะอย่างถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจจะขยับมาสัก จุด อ่า จุดศูนย์หนึ่งสมมุติ อ่า จุดศูนย์หนึ่งนี่ก็อาจจะสักประมาณนี้นะ นี่นะครับ ลองดูดิว่า น่าจะประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ จุดสองสี่ศูนย์จุดสองสี่ห้าแล้วแต่นะก็ ดูโดยรวมเอาทีนี้คำว่าดูโดยรวมเนี่ยก็เดี๋ยวมันมาปรับทีหลังได้นะครับอย่างแรกก่อนจะเห็นนะฮะผมเอาตัวนี้มาใส่ก่อน เอาตัวนี้มาใส่อ่ะผมขยับมานิดนึงเนาะจะได้เห็น ออกมาประมาณนี้ เขียนเส้นความยาวขึ้นมาเลย L enter เนี่ยนะครับลากขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นะจากนั้นก็ไปที่ offset นะครับ offset ส่วนใหญ่ตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของฝ้าอ่าส่วนใหญ่จะเป็นสัญลักษณ์ของฝ้าก็ใส่เข้าไปนะครับ จุดศูนย์สอง enter ไปนะครับ ก็จะออกมาสักประมาณนี้นี่นะฮะ จุดศูนย์หนึ่งนี่นะฮะก็น่าจะประมาณนี้นะสัญลักษณ์นี่ครับ ประมาณนี้โอเคทีนี้มันจะมีตรงนี้นะครับจันทันดูแบบขยายวิศวกรรมคือจันทันเนี่ยไอ C ไอเหล็กกล่องมันเป็นเหล็กกล่องเหล็ก C บางคนบางทีเขาจะใช้ C C เป็นตัวทำเอามาทำนะครับก็ต้องไปดูแบบขยายของเขาแบบขยายของตัวนี้จริงๆเราต้องดูในงานโครงสร้าง นะครับในงานโครงสร้างเนี่ยฮะ จันทันเนี่ยจันทันคือขนาดเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ร้อยคูณห้าสิบนะไอความหนาไม่ต้องสนใจมันหรอกนะครับเราดูแค่หน้าตัดมัน ร้อยคูณห้าสิบใช่ไหมครับอ่ะน้องๆก็สร้างขึ้นมาเลยนี่นะฮะ นะครับ D enter นะครับ จุดศูนย์ห้า enter จุดหนึ่ง enter เนี่ยนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้อ่ะใส่ความหนาไปสักหน่อยนึง อืมประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วก็เอามาใส่ไว้ นี่นะครับ โอเคมันก็จะได้ความสูงนะขึ้นมาสักประมาณนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะ ความสูงขึ้นมาที่ทีนี้ดูต่อไอ้ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือแปนะแป แปมันจะมีแป อ่าจะเรียกว่าเป็นหน้าหน้ากว้างของแปเนาะจะเรียกว่าเป็นหน้าหน้ากว้างของแปที่มันจะเข้ามาอยู่ตรงบริเวณนี้ถ้าน้องๆดูตรง นี่นะฮะ ก็จะเห็น ขยายขึ้นมาให้ดูนิดนึง อ่านี่เห็นไหมฮะนี่ครับมันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ แปมันจะวางอยู่ตรงเนี่ยตรงหัวของไอ้ตัว ตัว อ่า จันทันอีกทีหนึ่งก็คือมันจะวางอยู่ด้านบนนี้นะครับเป็นแบบนี้ลักษณะจะประมาณนี้ นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้อ่ะโอเค อันนี้เราเขียนตามแบบนะครับเราเขียนตามแบบนะโอเคนะครับน้องก็จะเห็นตัวนี้ขึ้นมาก่อนอ่ะผมเอา ผมขีดเส้นมาก่อน นะครับเส้นตัวนี้ ฟุบมาตรงแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ออฟเซ็ตขึ้นไป นะครับจุดศูนย์เจ็ดห้า นี่นะครับประมาณนี้คือจุดศูนย์เจ็ดห้ามาจากไหนก็ต้องดูแบบขยายวิศวกรรมนะครับว่า แปเนี่ย เนี่ยครับเขาใช้ จุดศูนย์เจ็ดห้าคือใช้จุดศูนย์เจ็ดห้าความหนามันประมาณสามสิบแปดมิลอะเจ็ดสิบห้ามิลกับสาม สามสิบแปดมิลแปใช้ขนาดนี้เลยนะ แปใช้เป็นตัวนี้นะฮะเออถ้าใครงงไม่ต้องงงนะเอาตามแบบนะครับ โอเคนะฮะก็จะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมาอ่ะผมต่อเข้าไปชนเลย นะครับ ตัวนี้ผมออฟเซ็ตลงมานะครับ เพื่อจะเอามาสร้างเป็นแนวของไอตัว นี้ นะครับในส่วนของฉนวน อ่าแต่มาที่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับโอเคก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมาก่อนอ่าอย่าพึ่งนะฮะอันนี้ต้องมาดูในเรื่องของ หน้าตัดของกระเบื้องอ่าหน้าตัดของกระเบื้องนะหน้าตัดของกระเบื้อง อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูตัวอันนี้นิดนึงไอตัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวอ่าเหล็กเหล็กไม่ใช่เหล็กสี่ metal sheet พับเข้ารูปนะฮะ metal sheet พับเข้ารูปเนี่ยไปดูก่อนเนาะ ตอนนี้ไปที่ insert ก่อนไปเอาตัว อ่าตัวนี้มาก่อนนะฮะนี่นะฮะ โอเคผมก็วางไว้สักประมาณนี้อ่าวางไว้ตรงข้างนอกแบบนี้นะ export x enter นะ x enter นะระเบิดไปก่อน แป่งเข้าไปแล้วก็ลบทิ้งไป นะดีเรียกไปนะครับ ก็อาจจะต่อเส้นก็ได้นะต่อเส้นนิดนึง นี่นะฮะ สักประมาณนี้ก่อน ผมกู้ไว้กันเหนียวไว้นะครับ อืม เอามาต่อเลยมาจ้ำใส่ตรงนี้ แป้งเนี่ยน่าจะสักประมาณนี้นะฮะสักประมาณนี้ โอเคจากนั้นก็จะไปที่ตัวนี้นะไปเขียนตัวนี้ นะครับ อ่า L enter เหมือนเดิมนะครับลากขึ้นมาป้อนค่านะครับ จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับหักมาเอ้า จุดศูนย์หนึ่งห้าได้ไงวะจุดหนึ่งห้าเออ นะครับ ก็ จุด สองห้านี่นะครับ ก็หักลงมากะกะได้ครับน้องๆเดี๋ยวค่อยไปปรับอีกทีนึงอ่ะกะกะลงมาสักประมาณนี้ แฟบ นี่นะฮะ ถ้าต้องการองศาเลยก็ได้นะถ้าต้องการถ้าต้องการองศาเลยก็น้องๆก็ปรับไปเป็นสร้างองศาเลยก็ได้นะแต่ผม ไม่ได้ต้องการจะสร้างเป็นองศาผมก็หักมาแบบนี้ก่อน นะครับแป้งขึ้นมาแบบนี้ S ออกไปนะฮะโอเค ไปที่ offset นะครับ จุดศูนย์ศูนย์สองแล้วกันอ่ะ ลืมไปว่าถ้าจะทำเป็น S ถ้าจะทำเป็นการต่อเส้นอ่ะใช้ join join ร่วมกันก่อนมันจะง่ายสุดนะครับ อืม เอาประมาณนี้มิลนึงโอเคนะครับก็จะได้ step ออกมาประมาณนี้ ต่อเส้นไหมต่อเลยก็ได้ตรงนี้นะ เรียบร้อย อันนี้ก็ คือภาพนี้มันจะต้องโชว์ตรงนี้ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงเนาะ จะให้น้องๆนะครับ ดูเงื่อนไข ดูเงื่อนไขของการใส่ dimension ด้วยนะ อ่าใส่ dimension ด้วยนะฮะ อ่าตอนนี้ผมก็ก๊อปตรงนี้มาเลย กรุ๊ปไว้แล้วก็ อันนี้ จริงๆก็ใส่เข้าไป ในนี้นะฮะ ใส่เข้าไปในนี้นะ อ่าผมขยับออกมาสัก อ่า เดี๋ยวนะ เอ้ามันใหญ่ไปนี่ มันกว้างไปไม่ใช่ใหญ่ไป แกบมันแกบมันเยอะไป นี่นะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้มาใส่ซะ copy สิ C O enter นี่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่ก็จะได้สเต็ปออกมาประมาณนี้ โอเคไหม ก็ปรับนิดหน่อยก็ได้นะ ตรงนี้นะฮะ ถ้าน้องๆอยากจะตัดก็ตัดได้เลยนะครับ อยากจะตัดตรงนี้ก็ตัดได้เลยนะครับ อันนี้มันมันฟรีได้ มันฟรีได้ ไอ้ตัวนี้มันฟรีได้ ตัดดีกว่าเนาะ โอเค ตัดเลย ไปที่ ปิดโหมดแสดงผล ไม่ตัดเอาตรงนี้ก็ได้ จับมันตูดมาเนี่ยฮะ จับมันตูดมาตรงนี้ เอ้าไหนวะเนี่ย นี่นะครับ สักประมาณนี้ นี่ ตูดกลับขึ้นมา โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ เอ่อ Break line symbol Express Tool เอา Express Tool อยู่ใส่วะ Express Tool Break line symbol แต่อะไรผมตัดตั้งแต่ เอาออกมาอีก อืม Break line symbol กดเลย เฮ้ย Break line symbol มันตัวน้อยจ้า อือฮึ เอาใหม่ Break line symbol เอ่อ ไซส์ จุดห้า extension จุดห้าลองดูดิ นี่นะครับผม เอาใหญ่ๆแบบนี้ break line symbol ก็ประมาณนี้แหละนะครับ trim ดีที่ออกไป เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เงื่อนไขออกมาประมาณนี้นะครับ เงื่อนไขออกมาก็จะประมาณนี้ เห็นไหม ทีนี้น้องๆก็ไปใส่ เอาทีนี้ไปดูสกรู สกรูมันอยู่ตรงนี้ นี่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 ต้องใส่อยู่ใส่ นี่นะฮะ สกรูเนี่ยน้องๆไปก๊อปมาเลยนะครับ อ่า เอามาหลายๆ type Control C นะครับ Control V วางไว้ก่อน นะฮะ วางไว้ตรงนี้แป้งให้แล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งไป อันดับแรกก่อนนะอยากจะขยายอยากจะยืดจากอะไรต่างๆก็ สามารถ stretch ได้นะฮะ stretch ก็ stretch ไปแบบนี้ นี่เนาะยืดออกไปอ่าแบบนี้ นะครับ Copy ส่วนอื่นๆมาได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ขยาย scroll ทุกที scale แป่งนะครับสองแป่งก็จะขยายขึ้นมาแบบนี้นะแล้วแต่อยากจะ ใช้งานประมาณไหนอยากจะย่ออยากจะขยายนะเอามาใส่นะครับสู้เอาขนาดนี้นะสู้เอาขนาดนี้ นะครับตามแบบเนี้ยตามแบบที่เห็นเนี่ยนะถ้าอยากจะเอาสักขนาดนี้ใหญ่ๆประมาณนี้เลยก็ เอามาใส่เลยนะครับ แป่งเข้าไปให้ สักประมาณไหนประมาณ step ที่สอง นี่นะฮะ อ่าโอเคก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับสัญลักษณ์อันเล็กๆก็เอามา rotate ก็เสียบเข้าไปตรงนี้เห็นไหมฮะนี่คือเทคนิคนะครับในการเขียนตรงนี้ที่เหลือน้องๆไปเขียนเอาน้องๆไปเขียนเอานะครับใส่สัญลักษณ์พวกนี้เข้าไปได้ นะครับอ่าทีนี้มาดู hash hash ผมเลือกใส่ตรงนี้ไอ้ฉนวนกันความร้อนเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับในแบบมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบลายลายอ่าตัว S อะนะครับผมผมไม่ได้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะผมใช้เป็นตัวอื่นนะฮะเป็นลายแบบนี้ ฟึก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 นะครับผมต้องการ hash เลยเพราะมันจะทำให้ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะก็คือเลือกใช้เป็น hash ไปเลยนะครับไปที่ hash นะฮะ เลือก เอส โอ Creative ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับตั้งไว้เลยนะครับแล้วก็เลือกใช้เป็นลายนี้ฮะ นะครับลองมาดูตรงนี้จะเห็นว่ามันมีความหนาก็ปรับ จุดศูนย์หนึ่ง test ก่อน นะครับนี่ฮะก็จะเอาลงมาลักษณะถ้ามันจะหนาไปก็ จุดศูนย์ศูนย์ห้านี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นแป้งเข้าไป นี่นะครับ สัญลักษณ์ฉนวนคลิกไปตรงนี้นะครับเลือกเป็น สีแล้วแต่เราต้องการหรือเอาไปเปลี่ยนใส่ hash ก็ได้นะจริงๆแนะนำไปใส่เป็นลาย hash เนาะใส่ hash เข้าไปน่าจะดีกว่า นะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวนี้หลักการอันเดียวกันสิ่งที่ไม่เหมือนไม่เหมือนคืออะไรไม่เหมือนคือ รูปทรงการเขียนนะครับคือตัวนี้ นะรูปทรงการเขียนคือตรงนี้ แต่เทคนิคการเขียนเทคนิคการสร้างจะเหมือนกันแต่ตรงนี้มันจะเห็นเป็นรูปด้านหน้านะไอ้ขยายเชิงชายสองเนี่ยคือส่วนตรงนี้มันคือตรงที่เป็นกันศาสตร์ นะครับส่วนนี้จะเป็นหลังคาหลัก นะฮะจะเป็นหลังคาหลักน้องๆถ้าเขียนตรงนี้ได้ก็ต้องเขียนตรงนี้ได้นะครับดูนะฮะอันนี้เป็นแปลขยายวิศวกรรมไปดูที่ตัว แปลขยายตรงนี้ก็ ไปดูที่ตรงนี้นะฮะในชุดวิดีโอการเรียนการสอนจะมีให้อยู่นะครับสำหรับ ไฟล์ตัวนี้นะครับไฟล์ พี ดี เอฟ นะฮะของตัวนี้หรือใครที่โหลดมาจากในส่วนของตอนที่แรกอ่ะตอนแรกนะไปโหลดในส่วนของ ที่เขาแจกนะครับในเว็บโยธาไทยอ่ะนะครับผมก็ไปโหลด พี ดี เอฟ ตัวนี้มาดูแล้วก็มาฝึกเขียนตามก็จะเห็นเนี่ยแปลก็คือขนาดนี้นะฮะรายละเอียดก็จะประมาณนี้ โอเค เห็นไหมก็ detail guideline ประมาณนี้นะครับ น้องๆ เราลองใส่กันดู อ่ะ มาดู dim นะครับ อันนี้ text นี่ฮะ text text กับ dim ไปเอามาจากไหน เอามาเขียนนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้สอนไปแล้วนะฮะ พวกนี้ อยู่ที่นี่นะครับ ไปเลือกเอานะครับ น้องๆจะใช้สไตล์ไหน หรือจะเลือกใช้ตาม A ขีดสองหกนะ พวก A ขีดสองหกก็ได้นะ A ขีดสองหกก็คือหลักการการเขียนแบบทั่วไปแล้วก็เอา text scale มาใส่นะครับ A ขีดสองหกน้องๆอยากจะทำแบบนั้นก็ได้นะครับ text มาเอาตรงนี้ก็ได้ ทีนี้มาดู dimension ที่จำเป็นจะต้องเอามาในรูปในแบบเขาระบุเป็นหนึ่งต่อสิบ ผมก็ต้องมาเอาหนึ่งต่อสิบ ตัวนี้นะฮะนะ Control C นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาที่แบบของเรานะครับ Control V นะครับ วางไว้ จากนั้นก็ลบทิ้งไปแบบนี้นะครับ แล้วน้องๆก็ไปตั้งนะครับ annotate เลือก e ขีดหนึ่งศูนย์ e ขีดหนึ่งศูนย์ก็ตัวนี้เนี่ยนะฮะ e ก็คือด้านถึงด้านหรือว่าริมถึงริมหนึ่งศูนย์ก็คือที่ใช้สำหรับหนึ่งต่อสิบนะครับ จากนั้นก็ไปที่อ่า align อ่า linear สินะก็จะเขียนออกมาเลยนะครับ ใส่ค่าเข้าไป นี่นะครับ ก็จะออกเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้เขาต้องการที่จุดศูนย์หกเนี่ยน้องๆก็ใส่เข้าไปนะ ตรงนี้ต้องเลือกใช้เป็น align นะครับ นี่ฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะลองฝึกเขียนกันดู ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เขียนได้ จากนั้นก็ทำการ rotate นะครับ องศาอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบ องศานะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ก็คือตรงนี้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับสำหรับการเขียนในส่วนของ A ขีดสามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนที่จะเอางานเอาบล็อกจะเอาตัวนี้ไปใช้งานด้วยในการเขียนภาพตัด สิบสี่ สิบห้า เนี่ยนะครับ ต้องมีนะ ถ้าใครไม่ทำตรงนี้จะไม่มีภาพนี้เด็ดขาด อย่างน้อยต้องมีภาพนี้นะฮะ ต้องมีภาพนี้นะ แต่จริงๆน้องๆควรจะสร้างทั้งสองตัวนี้ได้ อันนี้คือเทคนิคในการสร้างนะครับ เทคนิคในการสร้างนะครับผม โอเคนะครับผม เช่นเดิมนะ ใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวนะครับ เรียนผ่านโปรแกรม Team Viewer นะครับผม ถามตอบได้ปกตินะครับ เหมือนมาเรียนตัวต่อตัวนี่แหละ เพียงแต่จะไม่ได้เห็นหน้ากันเท่านั้นเอง แต่ว่าในหน้าจอเราเห็นหน้าจอเดียวกันถามตอบได้ปกติ มีมีการบันทึกวิดีโอหลังการสอนด้วยนะครับผม โดยใช้ตัว AutoCAD ที่เราใช้สอนเนี่ยเป็น license นะครับผม เป็น license แล้วก็ชุดวิดีโอการเรียนการสอนที่มีจำหน่ายอยู่ก็เป็น license นะครับผม ที่จำหน่ายซื้อกับทาง Autodesk มานะฮะ ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบหก นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับผม ทีนี้เงื่อนไขอื่นๆในที่จำหน่ายเนี่ยในวิดีโอการเรียนการสอนเนี่ยนะครับผมน้องๆก็เข้าไปดูในใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้ หรือถ้างงติดปัญหาก็ถามตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในตอนถัดไปสวัสดีครับ